เรื่องวายุภักษ์มนตราได้ดูไหมคะ นี่ดีมาก อันนี้จ้างมา 20 เล่น100ตลอดนะ วายุภักษ์มนตรา
เรื่อง และอีกเรื่องหนึ่งครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง
ต้องดูนะ
นั่นน่ะสิต้องดูเรื่องที่โรสเล่นเองใช่ไหมคะ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วง่วง
ใช่
ที่โรส
นอนนะครับ
อะไรนะคะ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วง่วงนอนนะครับ
ใช่ขี่มอไซค์นะ
ไม่จริงวะเนี่ยพี่
จบไปละจบดีกว่า ละครที่โรสเล่นนะเพิ่งจบไปนะหลายคนทำหน้าอย่างนี้เคยเล่นละครด้วยเหรอมันเคยเกิดขึ้นจริงค่ะมันเคยเกิดขึ้นจริงมันเพิ่งจบไปเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว ก็ใครอยากดูไปย้อนดูนะเรื่องชื่อเรื่องเพลิงตะวันนะฮะเห็นเป็นอย่างนี้
เล่นเป็นอะไรฮะ
เล่นเป็นนักฆ่าค่ะ
ว้า
เป็นนักฆ่าที่เก่งมาก
ยังไงฮะ
เขาให้ฆ่าคนเดียวไม่โดนสักทีหนึ่งยิงทั้งเรื่องไม่โดนเลยนะไม่โดนเลยยิงพลาดตลอดอยากรู้ว่าโรสเก่งแค่ไหนนะฮะ
เป็นไง
เข้าไปดูกันได้ลองหาดูเพลิงตะวันนะ อันนี้ฟังเพลงเก่าๆสักเพลงกัน สายตาที่มองฉัน ฟ้องว่าใจเธอคิดแต่ฉันไม่เกรงใจ ไม่เคยเข้าใจกันสักที ในความหมายที่ทำไป ว่ามันคือความจริงใจ จากคนที่รักเธอ คนที่เธอไม่เคยคิดอะไร ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทุ่มเทอย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกนะถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เธอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ แม้เธอไม่เคยรู้ ฉันก็จะรอจนกว่าฟ้าจะดลใจ ให้เธอเปลี่ยนแปลงในท่าที และมีฉันข้างในใจ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล อย่างตอนนี้ที่ฉันเป็น ทำอะไรก็ดูไม่เข้าตา ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทุ่มเทอย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกนะถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เธอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ ร้องได้ไหมคะ ได้นะโอเค ช่วยร้องได้ไหมคะ ถ้าหาก
จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทุ่มเทอย่างนั้นไปเพื่อใคร
เงียบตรงไม่
ไม่ใช่เธอหรอกนะ ถ้าหากไม่รัก
จะมาทำไมให้เจอ
จะมาทำไมให้เธอ
เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ
เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ
อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ
อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ
พร้อมมาก ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม เธอคอยทุ่มเทอย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกนะถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เธอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ เก่งจังเลยอ่ะร้องได้ทุกคนเลยอ่ะไม่น่าเชื่อไม่ต้องบอกบทด้วย